ปลูกแตงโมเป็น นี่จะบอกนี่ วางไงก็ปลูกอย่างนี้เลยขุดหลุมไว้แล้วเนาะ ใส่หลุมสองเมตรใช่ไหม
อืม
แล้วนี่เอาจิ้มลงไปอย่างนี้นี่
เออ
นี่จิ้มลงไปแค่นี้พอเก็บถมแค่นี้
สองหลุม
หลุมละสองเมตร
หลุมละสองเมตร
นี่
ก็สองหลุมเนี่ยหนึ่งสองเนี่ย
เออเออเออ
เออ แล้วแต่จะเข้าใจให้ผม
อู้ พูดไทยไม่เข้าใจเว้ย
สุดท้ายเราพูดคนละภาษากัน
อ่ะปลูกยัง
ปลูกแล้วนี่สองหลุมนี่ปลูกแล้ว
ปลูกได้ปะ
ไอ้ปลูกเป็นแถวอ่ะมันจะได้ไม่ลืม เออปลูกตัวนี้ไปก่อนปลูกต้นที่ขุดหลุมไว้
อันนั้นปลูกแล้ว
ยัง
ปลูกแล้ว
อันนู้น
เอออันนู้นกับอันนี้
พี่เนมปลูกเมื่อกี้
ปลูกสองหลุมแล้ว
ใช่ปะ
เออโอ้ย
พาเด็กหน่อยมาปลูกแตงโมมานี่
เอาไม่ได้มาปลูกแตงโม ในป่าอ้อยคือเก่าแหละ ผู้อื่นก็ปลูกจะได้ขายแล้ว อันนี้ปลูกมองที่สามแล้ว
ยังไม่ได้ขึ้น
วันนั้นได้กินหน่วยอยู่ มองแรกอะ ตายแล้ว มองที่สอง ไว้ใส่ปุ๋ยมันงาม ตัวตัวไม่ได้ใส่อะ งามอยู่แต่ตัวใส่ปุ๋ยอะขี้ได้ก็ตัว ไม่ได้ใส่อีก มองนี่ไปได้จะได้กินนี่ โอ้ย
เป็นอ้อยซอมมองนี่
เนาะ เนาะเนาะ เหตุยังมันก็คือเขาแต่ว่า นะครับ
อ๋อ
ทำไมเรามันทำไม่เหมือนเขา
มันเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยนี่แถวนี้เป็นที่ซ่อมหมดปลูกหมดเลยนะ
แย่ลงไปเลย
ใช่ไหมล่ะ อุ้ยเดินเหยียบอ้อยวะไปยิงหน่อยๆ
ใครเหยียบ ยังไม่ได้เหยียบเลย
แล้วทำไมหญ้าในอ้อยมันไม่ตาย
นี่ยามันแก่เลยดิ
อืม
ตัวไหนที่มันแก่มันหนายามันไปไม่ทั่วมันหนา โอ้ยต้องดูนะ
เอาหมดนี่เลยนะ ปวดขี้ มันไม่ใช่มัน
เดี๋ยวเยอะนะพอตรงนู้นพี่ขุดไว้หลายหลุม มันจะได้ซื้อแตงโมมากินอีก ประหยัดแค่ไหนอ่ะ
น่าจะปลูกเหมือนประเทศลาวเนอะ
ไง
แจ็คโปไปซื้อ
วะ
แตงโม
ประหยัดเลย
แตงโมสิบแปดโลอ่ะ
อืม เอาไว้ให้มันมีลูกให้กินก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอากิโลหรอก ให้แต่มันหน่วยให้กินนี่
ลูกเท่าทุกลูกเท่ากำปั้นบอก
เอาจะเป็นมันกัน
ให้มันโตก่อนเถอะ
สลิงคนกลับแล้ว
ไอ้นี่ ปลูกให้เกิดได้ครับ
เออเกิดไปเกิดดูเอา
เขาซื้อเม็ดเป็นกระป๋องเป็นห่อมาปลูกนะ เราซื้อมาเป็นลูกเลย เอามากิน แล้วก็เอาเม็ดมาปลูก
สมมุติว่า เอาแตงโมทั้งลูกมาถมดินมันจะเกิดไหม
เกิด อาจจะเกิดแค่ต้นสองต้นแค่นั้น
ใช่เหรอไม่ใช่มันจะเน่าทิ้งก่อนเพราะว่ากอเปลือกมันจะเปื่อย <laughs> เม็ดข้างในมันเน่าแล้ว
ไม่รู้ เนาะน่าจะเน่าแล้วน่าจะไม่เกิดแล้ว
นี่ปลูกอย่าง
ของเองแล้ว
ก็เองเป็นคนปลูกพี่ยังจำได้กับเองไหมนี่
ยังยังยังไม่ได้ปลูก
ต้นยังตัวนี้ยังไม่ได้ปลูก ใส่ชาร์ปเลย